ห่วงอยู่เด้ก็เป็นนี่เนาะ
เกิดเป็นวินมาแต่บ้าน
โอ
เป็นวิน้มาแต่บ้านแต่เฮือนหลังก็เฮาก็ซักยาให้ว่านี่
มากระบกกับกกคอยกกบ่คอยเนาะ
บัดหาซักยาให้แล้วก็เมียก็รู้สึกเจ็บในเจ็บ
กกคอยกับไฟ มักตัดโทรศัพท์
แล้วก็เห็นเฮาไปซักยาให้แล้วเลยให้
มันเด็กเอาเอง เดี๋ยว
เอ้าคือว่าแท้
เออจะ
ฮะ
เอาอดีตเฮาเคยเจ็บแล้วเมียไปปะอันนี้
ไม่เป็นแผนนะ
โอ
แล้วก็เฮาอธิบายให้ลูก
้
ก็เลยให้เอง
มันมันมันบอกว่าแบบซิมการ์ด
ไปซัก
เราบ่
อย่างสักอย่างที่นะ
ลา
เราบ่เป็นคนให้
เคยเป็นอยู่ที่มันเตือนแบบนั่นมา
รักให้
รักให้บ่
รักให้
โอ้สิว่าแบบว่าผัวกูก็เป็นห่วงอยู่สิว่าในนี่แมันบ่
นั่น
ก็ว่ารักรักให้ทางเฮาเฮ็ดบ่เห็นเห็นเฮาอยู่เฮาก็หัวหากก็บ่ได้ให้เพิ่นดอกเฮาก็หัวรักให้
เฮ้ เอ่อทางเอ้อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ว่าแต่ก็ทั้งนั้นรักให้ทั้งนี้รักหัวเนาะ
เออ
โดย โดยกราบทักทายสบายดีกราบสบายดีสวัสดีเด้อผมแม่พี่น้อง FC ทุกทุกๆท่านทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อพ่อพ่อกับบ่จิตคือเก่ามานี่บ่จิตเอง พาพ่อแม่พี่น้อง FC อ่ามาอยู่ที่บ้านของทางไอ้สวนเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีว่ามื้อนี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองก็เอาอันน่ะ กุกหมักม่วงเนาะ อ่า กุกหมักม่วงแล้วก็เป็นต้น อ่า ไผ่น้ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพราะว่าทางเอติกเนาะ อ่าหรือว่าพี่ติ๊กอยู่ทางฝั่งไทย ให้ทางบุจิตเองเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยมอบให้กับทางไอสวนเพิ่น ทางทีมงานกำลังเข้าไปถามไทยเบิ่งทางไอสวนเพิ่นในเรื่องลูกลูกเมียได้นี่ก็ได้ เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเดินการเดินงานฮอตใส่แล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวสิมอบให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มีมีมีอย่างแน่ตอนไปเอาเอาเมียมา
มีอย่างแน่ตอนเอาเมียมาบ่
มามามาจิตมา
อืม มีอย่างไหนไอ้ายสบายดีเด้อไอ้ายเด้อ
อยู่มา
อ่าสบายดีสบายดี
บอกให้มานั่งทางนี้ก็บ่มาได้ไปนั่งพุ่นได้งอดู
สบายดี
บ่มันย้อนแน่นี่
อ่า
มี มีหมูตัวหนึ่ง
นี่เราสิกมาทางนี้เอา
อ่า
นี่นี่ใหญ่ไปนั่งอยู่
พี่พี่มานั่งข้างนี้ไอ้ายมันจังบ่ย้อน
มันมันจะมาย้อนแสง
มันบ่ย้อนแสง
เออแล้วก็นั่งรถนี่ผม
อ่าเจ้าไปนั่ง
มามาเฮาไปนั่งหาปูให้เจ้าได้นะ
เออ
ปูให้บ่าวได้นะได้
เออปูให้เขานั่งบ่ซานี่ได้จะสินั่งเองค่ะ
โอ้เขานั่ง
อ้าวปูให้เจ้านางได้
ดึงไป
โอเค โอเค
อืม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 
อืมลูกเมียกับหาซอนกุ้งซอนปลาซิว
ออกมาบ่พ่อทับบ่เนาะโอ้ย
บ่พอ
ไปแต่เฮิงเลย
ไปแต่เหิงกะ
ดู
สิยังบ่ทันได้มาหากับไปกี้นี่เว้าง่ายๆก็บ่เหิงดอก
โอ
ไปก็ไผ้
ไปกับลูกชาย
เออกับอันชมพูเพิ่นเคยลัดนั่น
แล้วก็ คือเว้าคำก็เฮาก็สิบอกบ่แม่นบอกคำเว้าจิตเฮาก็สิบอก
อ๋อว่าจังได
คือว่าเป็นมื้อวันพุธเด้อเบาเด้อเฮาผูกแขนสูตรขวัญให้พี่น้อง FC ที่มาสัมภาษณ์เฮาให้สุขภาพเข้มแข็ง เป็นมื้อวันพุธผูกแขน
สุดคน ผูกแขนใหม่บ่
อาจารย์ใหญ่ โดยอาจารย์มาสูตรขวัญให้อยู่ดีมีแฮงอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเฮาก็อย่าให้มีคือกัน
โอ้ โอ
แล้วก็สิ้สูตรผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
แบบ
หมดสุขุสุคนที่มีสื่ออยู่ต่างประเทศนั่นแล้วก็บ่าวแฝดแน่บ่าวลาวและก็
ที่เมียมาบ่ โอ้
สำเร็จเสร็จสิ้นเมียเฮาคุยละเอียดละออจนเอามาได้แล้ว
มาได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ผูกแขนโดย หลักๆกับผูกแขนบ่าวลาวนั่นแหละ
อืมโดยโดยโดย
เป็นมื้อวันพุธอ่า
มีวัน
การอยู่การกินก็สิบ่พอเฮาก็สิผูกก็มีแต่ไผผูกแขนนั่นแหละบ่าวจิเด้ย
เอ
เบย้ลมงัวบ่
ยเป็นหยังดอกเนาะ
เบยลมงัวบ่อ้าย
ฮะ
ฮะเบย
เบยล้มงัวบ่วะ
เบยลมงัวบ่
ล้มงัวตัวหนึ่ง
โอ
อ๋อ้
จ้าแสดงว่าบ่ธรรมดาเด้ฉัน
กับหมูตัวหนึ่ง กับหมูตัวหนึ่งงัวตัวหนึ่ง
เนาะ
เออ
นี่
บ่
เนาะ
เขียนต้นทับเมียใหม่เนาะ
ธรรมดาอยู่อืม
หักบ่แม่นอันนั้นเป็นเงินคันว่าลายเป็นเงินเพิ่น
ฮะ
ได้เป็น
ถาม
ไล่
เงินเอา
ว่าแนวนั้น
เป็นเงิน
โดย
ได้เป็นเงินเอา
อ๋อดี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 
โดยเพิ่นไล่เป็นเงินก็เป็นเงินก็ห้าล้านห้าแสน
อืม
โอ
อื
คัน้เป็นงัวก็ตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่ง
ม มันมันพูดติเมีย
หมูอีกตัวหนึง
โดยคันไล่เป็นงัวนี่บ่แม่นอันนั้นได้บ่แม่นทั้งงัวทั้งหมูบ่แม่นไล่ราคาเพิ่นให้แจ้งบอกว่าส่ำนั้น
ได้มา เออ
อืม
แต่ว่าในเรื่องเมียนี่มาจักมื้อแล้วก็มานอนอยู่เพิ่น
สองฮะมือสองมือ
สองมื้อบ่
สองมือแล้วเนาะ
ชุดใจได้บ่อ้ายบัดนี้ ดีใจได้บ่บัดนี้
ใจ
อ๋อ
หายกังวลแล้วบัดเนาะ
เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้จังไดบ่หรือว่าแบบมา
มาครับ
ปรับความเข้าใจกันข้างในแล้วว่า
อืม
อันเรื่องเมียแล้วนี่อยากมาแต่ใดแล้วเนาะเมียแล้วนี่
อืม
อยากมาแต่เหิง
เพราะว่าเมียนี่อยากมาอยู่เนาะ
แต่ว่าค่าน้ำ ค่าน้ำฮีดเฉย
ค่าน้ำหินน้ำคลอง
อืมค่าน้ำงัวเฉย
น้ำงัวเนาะ
อ๋อ
แต่แต่แต่บัดนี้เรามาแล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาบ่งัวน่ะ
เอาแล้วเนาะเอาแล้วเพิ่นจะให้มาน่ะเนาะ
บ่เอา เอาเงินห้าล้านกับหมูตัวหนึ่ง้
โอ
เออ
งัวหันบ่มีอันนั้นคือเฮายกตัวอย่างเงินห้าล้านก็ซื้องัวได้เฮายก
เงินหาล้านกับ
เอาเพิ่นแม่นเปรียบเทียบใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวอย่าง อ่าเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
อืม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 
แบบว่าบ่อยากเอางัวเป็นตัวให้ก็เอาเป็นเงินอ่าหรือว่าเจ้าทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นสิไปซื้อตัวน้อยตัวใหญ่หรือว่าซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่เพิ่น
โดย แล้วแต่
แล้วแต่เพิ่
แล้วบัดนี้
เพิ่นสดกับเพิ่น
นบัดนี้เนาะ วิทย์เด้อเด้วิทย์เด้อ
อืม
เฮาเฮาเฮาบ่เฮาบ่บ่เกี่ยวบัดนี้
เด้บัด
แม่น
เฮาก็ซื้อ
ขึ้นอยู่กับเพิ่นเนาะ
โดยของให้เพิ่นอยู่แล้ว
อืมก็คือว่าได้ก็ดีใจนำเด้อดีใจนำลูกเมียมาอ่าอยู่
โดย
ขี่รถนางอุกนางอ่างอยู่เนาะ
แม่น
โดย
มากับบ่พ่อครับที่ไปหา
มากะสุข
อยู่หากินใช่เนาะ
โดย
เพิ่นไปแต่หึงเลย
ไปแต่เหิงสิแต่งเล็กน้อยไปนำบ่
บ่ไปหากินเนาะผู้ใดน้อยแล้วก็มาแหละ
เออ
โอ
จะหน่อยก็มาดอก
ควบ้อยู่สอนลูกควบอยู่วัดไปไปว่าเอาแยะ
ยังทันได้หยังทันได้ติ
โอ้ในความในความเป็นจริงก็อยากพ่ออยู่ได้
นี่คือสิสุดควัน
ก็อยู่ให้เราหากินก่อน
อ้ายอยากพ่ออยู่ได้
เออ
ในความเป็นจริงก็ไกลเติบบ่ไกลเติบบ่เพิ่นไป
ก็บ่ไกล ก็บ่ไกลปานใด
อ๋อ
ก็ใกล้แถวห้องแถวบึ้งนี่
อืมโยเพราะว่า
เจ้าจะให้ไผไปนำ
ฮะ
เจ้าจะให้ไผไปนำ
ลูกอยู่หน้องน้ำ
อืมเดี๋ยว
หรือว่าเขาไปแล้วแหละนางมา
ผู้น้อยๆเนี่ยนี่ยาได้อย่าไปใส่เข้าไปได้
เออ
ไปพ่อเมียพ่อลูกเอาอีกแล้ว
ใกล้เติบ อันนี้ฮะคือว่าสิผูกแขนว่าวเล่าวเพิ่นสิสูตรเพิ่นเอาเมียมาให้หันได้
โอ
อื้
อืม
ม
ก็อันนี้ก็ยังบ่ทันได้บอก
มีวิธีสูตรข้างในเนาะนี่เนาะ
หมด สูตรเอาอาจารย์สูตรมันเพิ่นมาแล้ว
มื้อนี้เราบ่ได้มาบ่ซ่ะ
มาแล้วบ่
มาแล้วเพิ่น
เดี๋ยวเมื่อแล้วเนาะ
เฮาก็ย่อผ้าขาวให้เพิ่นก็คือผ้าขาวบ้านนอกนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
ก็เพิ่นจกเขาวจกน้ำแล้วก็เพิ่นไป
อืม แต่บ้านนอกออกหน้ากันแหละจุงข่อยกันบ่ได้ถือตัวไปทางพ่อบ่ลึกดอก
อืมบ้านนอกก็มันแนวนี้
โอ้ย
คือกันคือกัน
เฮานี่ก็บ้านนอก
ดำให้ดำหน้าง้อมกันเมื่อนี่ก็ลกหญ้าลกงูอึกทึก
ลำบากชาวไร่ชาวนาคือกันเลยอันนี้ก็ได้
บอกคำกับป้านคณะหางแล้วนี่
อ่า
ไปเว้าถึกแท้
อืม
ไปข้างหน้าเด้มื้อนี้น่ะ
เนาะโอ้เนาะเอาสักพุ่นเดียวอ่าต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิอ่าถามไทยเบิ่งหรือว่าในเรื่องลูกเรื่องเมียเพิ่นนำอ่าคันว่าพ่อมื้อนี้ก็สิถามไทยเราอ่าให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งเพราะว่าทางไทเฮาเองยังบ่เคยได้
ยังบ่เคยเห็นเลาซ้ำนะ
บ่เคยเห็น
อืม
โดย
เนาะอ่าบ่เคยเห็นก็สิว่านี่ก็ได้
เบิ่งเบิ่งเมียเมียเจ้าบ่อยู่น้ำจักเดือนก็จะว่า
แต่มางิ้วหมาก บ้านเฮาสิเอิ้นว่าเดือนสอง
โอ้ แต่บางงิ้วมา
เอามันยิ้วมาเป็นลากเลย
เอาบางงิ้วมาเป็นหลัก
มางิ้วนี่เออ
อืม แต่มันยิ้วมาก
อืม
แต่มางิ้ว
บัดเมียกลับมาก็บ่ได้แบบตื่นเต้นหยังบ่อ้ายหืมนอนรับอยู่บ่
บ่ได้เป็น นอนไปธรรมดานะ
เอ อ
อธิบายต่างคนต่างอธิบาย
เออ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 อธิบายเข้าใจกันเนาะ
อธิบายความเข้าใจ
โอ
ตอนนั้นตอนนั้นเจ้าบ่เข้าใจคอยคอยบ่เข้าใจเจ้า
้
เอ้าเขาสิตั้งคำถามให้เจ้าตอบ
เพิ่นว่าหั่นใดโอ้
เมียก็ เฮานี่แหละเว้ากัน
เจ้าเจ้าตั้งคำถามให้เมียเลย
ตั้งคำถามแล้วเมียก็ตอบ
ต่อไปได้บัดนี้เจ้าเจ้าเจ้าถามเราในใด
ตอบตอบตอบถามแนวนั้นแนวนี้แหละ
โอ
ถาม้แนวนั้นแนวนี้เอ้าเมียอีกตั้งคำถามให้เฮาอีก
โอ
เฮาสิตอบ
้
แล้วก็เฮาก็สิอยู่ได้
ต่างคนต่างอธิบายสู่กันฟังนะเนาะว่าอะไรก็ได้ผู้นี้ถามผู้นั้นอธิบายมาเ
ต่างคนต่างอธิบายให้มัน เข้า
อืม
หตุผลเจ้า
ใจตัวเอง
ว่าเป็นหยังเจ้าคือหนีเนาะเป็นหยังเจ้า
อะนะ เออ
โดย
คือไปแล้วก็เหตุผล
อืมบ่ได้ก็เอ้าค่อยเข้าใจแล้วคำถามเจ้าถามมาติ
เพิ่นบอกว่า
โดย
อ่าขอยอมรับเนาะอ่าขอยขอโทษในสิ่งที่
มันเกิดขึ้น
อ่า
โอ้ยถูกต้องถูกต้องเลยบ่าวจิตตอบคำเดียว
เอ่อ เนาะแม่นเนาะ
คือว่าตอบคำเดียวเลยเรา
น่า
บ่าวจิต
ดูได้
คือว่าเด็ดๆเลยเราตอบ
อืม
บ่ได้พลาดเลย
อยู่ แม่นแม่นนั่นแหละคนหักเมียเนาะนั่นนะเข้าใจเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
เราตอบคำเดียว
บ่จิตบ่
อาแมน
บ่ดอกบ่จิตนะ
คือเราตอบถึกเป๊ะเลย
เออเอาดีใจแล้ว เนาะดีใจนำลูกเมียมาอยู่เนี่ยคือว่าเสียแล้วนี่ผู้นี้เรื่องเทืองที่เมื่อนี้เนาะเจ้าเอาลูกเมียหากิน
โดย
เรื่องเทืองที่เนาะเจ้าไปเวียกเมียเอาลูกแบบนี้
งามี
โดย
อ่า
ช่วยเฮ็ดช่วยหาแหน่เนาะ
อืมสลับสับเปลี่ยนกันไป
ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่
อ่า <coughs> พอได้ช่วยช่วยกันแน่เนาะ
โดยพอได้ซอยกัน
แม่นแม่นพูดแหละเดี๋ยวพอดีว่าเมื่อนี้นะมีทั้งอ่าพิติกอยู่ทางฝั่งไทยอ่าทางพิติกเพิ่นบอกว่าอ่าเอาของมาฝากเนาะให้ทางอันน่ะไอ้สวนนี่เด้อว่าซั่นน่ะนะ
ของหยังเด้บาดนี้เนาะ
โดย
เลยสิเอา
มีเด็กไอ้สวนเพิ่นนี่บ่
ไอ้สวนไอ้สวนบ่ตาบ่มีเด้อบ่ตาเด้อ
เอ อ อืมอืมอืม
เฮ้ย
เอาเฮาก็สิเอา
ตายให้แล้วรุ่นคนกลัวเนาะ
อืม
อืม
คันว่าแนวนั้นเฮาก็สิเอาเมียให้ลูกไปนำเมียเฮามา มันก็จังสิให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
โอ
ว่าสิเป็
อ
้
นคนแนวใดเ
พร้อมหน้าพร้อมตากันนะว่าได้
ืม
มียเฮาเด้ออันนี้ขอโทษขออภัยไปบอกลูกก่อน
อืม โดยโดย
อืม
นะ
โดยเรื่องเอ้ยเนาะ
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็น
อ๋อแล้วก่อนก็ได้มั้งบ่เอาเอาเอาตอนนี้เลยบ่
บอกก่อน
โดย
หาเนาะ
อ่าผลแล้วอันนั้นก่อนเนาะหาเดี๋ยวมอบของอันนี้ก่อนเดี๋ยวจังว่ากันในเรื่องเมีย
อืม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 
โดย
ไปสาวคำไป
ก่อนยังบ่คำปานใดดอก
เอาไปเอาของเจ้านั่งอยู่นี่เด้อไอ้เด้อ
เออเออ
อ่านั่งนี่เดี๋ยวบ่คิดกับทางอ่าบ่คำเดี๋ยวสิไปเอาของมาก่อน
เป็นตายอันนักอยู่บ่ให้ข่อยถือซอยบ่แล้วเนาะ
บ่บ่ได้อยู่ บ่มีพูดหรอกว่าตาน่ะ
อ๋อบ่มีพูดก็อยากถือนะจะว่าเป็นตายถือซอยก็ได้
เนาะ
บางทีได้อะข้าวต้มขนมน้ำไอ้สวนนี่ค่ะ
เออพอได้กินน้ำบ่
อ่า
ได้ขนมข้าวต้มก็ได้น้ำบาวแล้วน้ำเฮาสิมีสังเด้บ่าวเอ้ย
อ้ายเนาะ อ่าให้แล้วอยากกินนมเนาะยังไม่ได้ปลานมอ่ะ
ยังบ่ทันได้ปะ
โอ้ยจะพอแล้วฉันจักเดือนก่อนนี่
มันยังมีนะ
ปีสอง
มี
อื
เดือน
นาบ่จ้ะน่ะ
มโอ้ย้
โอ ของปลูกของพัง
อ่า ของปลูกของพัง
แบบ
อืม
คักๆเลยบัดนี้
บ้านเฮาเอิ้นต้นไม้เลี้ยงน้องบ่
อืมอืมแม่นแม่น
เออต้นไม้เลี้ยงน้อง
ปลูกหาบอนปลูกเด้ออ้ายเด้อ
โดย
หาบอนปลูก
มันเหมาะๆเนาะ
รดน้ำรดในตลอดเนาะบอนมาเหมาะ
โดย
แต่ว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องอยากแนะนำให้ปลูกใกล้น้ำสร้าง
อ่านี่ กันน้ำสะ
เพราะว่ายามแล้งเนี่ยเขาอาบน้ำอาบหยังมันชุ่มตลอด
โอ
เอาต่อ้ไปได้สาบ่ตามันบ่ฮักนั่นบ่
บ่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 
ใกล้กับบ่ใกล้พอปานใดเนาะ
เออว่าแล้วเขาก็ให้น้ำเขาไหลลงไปฮอดมันน่ะนะ
พอให้มันสุ่มเนาะ
อืมเอาหลี
อืม ต้นไม้นี่เนาะ
เป็นเป็นต้นไม้เลี้ยงน้องอันนี้ฮะ
แม่นแม่นนี่แหละของแท้เลยนี่
แล้วก็ โดยแล้วก็ปลูกยามนี้เลยเนาะหรือว่า
ยามนี้เลย
เอ
อ่าพ่นน้ำ
เพราะว่า
โดย
พ่นในติดเลย
โดย
เพราะว่าถ้าเป็นต้นม่วงบ่ต้นไม้ใหญ่ๆบ่นั่นบ่อยากแนะนำบ่แล้วหากมันสิแทงท่อน้ำสูงสางเอา
แม่น
โดย
แต่ว่าตัวอันหากไม้ไผ่มันมันบ่ได้มีหากใหญ่ลงเด้ มันสิ
เกี่ยวไปตาม
เออกระจายไปตามพื้นเทิงพี่
อ๋อ ทางความบ่ตา
โดย
เออมันเป็น
บ่ซะเนาะ
โดยโดย
แผ่นมันเป็นแผ่นไปชื่อที่นะ
โดย
อ๋อ
กกม่วงเนี่ยสิปลูก
อันนี้หมักม่วงบ่แม่นหมักม่วงอันนั้นได้นี่หมักม่วงตอกิ่งได้
บ่ได้ม่วงธรรมดาบ่
อ่าโดย
อืมโอ้แม่นม่วงธรรมดา
ม่วงธรรมแม่นม่วงธรรมดาได้นี่
มะม่วงมะม่วงพิการ
ม่วงม่วงธรรมดาม่วง
เป็นหมักม่วง
อืม
พิเศษ
ที่ว่าเพิ่นตองาแล้วนะเฮาไปปลูกแล้ว
อืมม่วงพิการได้ถึงตัดงานแล้ว
บ่เกิน 2-3ปี หรือว่าปีหนึงมันก็ออกดอกแล้วหั้นนะ
โดย
เป็นหมากได้ไวหมากม่วง
เออแห้งอยากได้เลยแห้งอยาก
สองปีแล้วก็ได้กินหมากแล้วนี่
อ่า
ได้แต่มันมากไว้แบบ
อืม
มันบ่สูง
แม่น
สิได้น้ำเพิ่นกับหน่อไม้เลี้ยงน้อง
แม่นอันนี้แหละ
หน่อไม้อันนี้คือว่าเพิ่นว่าคันดุมันหดกะสิออกตลอดยามแล้งเนาะ
แม่นแม่น
แม่นยามแรกนี่
นี่แหละนี่
แม่นออกตลอดเนี่ยฮะ
มันสิออกหนอ
ออกตลอดออกตลอดผู้ใหญ่เพิ่นทั้งพี่ติ๊กเพิ่นคิดเห็นน้ำอยู่เอ้าว่าฉันเอาไป
โดย อ่า
ฝากทั้งน้องเอาเบยอยู่ทั้งนาเมืองชนน้ำแน่แล้วก็มาให้กับทั้งอ่าไอ้สวนน้ำแน่เด้อว่าฉันหั่นนะ
โดยเอา
แล้วไอ้สวนมันแห้งดุ
เขามาขอบใจหลายๆทั้งอันน่ะ
มันอยู่
อ่าทั้งพี่พี่ติ๊ก
พี่พี่ติ๊กอยู่ทางไทยฝากให้หน่อไม้เลี้ยงน้องกับ
แม่น แม่นแม่น อ่า
กับกกเมืองม่วง
พวกมะม่วงเนาะ
โดยเพิ่นให้มาปลูกไว้ แล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ทางฝั่งไทยพี่ติ๊ก
โดย
แล้วก็บับแล้วก็กับบ่าวบ่าวจิตให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสาธุเด้
แม่น อ่าสุสาธุอ่า
อ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
อ่าปะตั้งนอนเอาเนาะนอนไว้ก่อนอ่าได้แล้วพี่น้องเอ้ยคักแน่แล้วบัดนี้ก็ได้ฮ่า
นะ
ปลูกก็ได้หาบนปลูกที่เหมาะสม
สิหาสิหามาปลูกเลย เก็บไว้ก่อน
อืมนะได้ก่อนก็ได้ถ้าถ้าเมียมาก่อนจึงปลูกก็ได้อืม
แต่ว่าบ่อนี้ยันงัวกัดเลยเนาะ
อ่ะ
งัวแบ่มากคืออย่าง
อืมงัวเนาะ
หมักม่วงนี่สิหามันปลูกแถวแถวทางรถแถว
คุณบ่
โดยแถวแถวแถวพู้น
ปลูกแคมทาง
แคมทาง
คนกายมาแล้วโอ้
สิไก่หลักไฟ
เอากันนะ
ก็บ่ไกลก็บ่ใกล้ทางปานใดเด้ไอ้เนาะ
โผดเนาะ สิเอาหลักไฟเนาะ
แม่นรักไผยันแต่โอ้ยมะม่วงนั่นคืองามแท้บ่ได้ฮะ
ปลูกแถวเออ
เออ
ใกล้ทางหลายเนาะ
คนไปอยู่พี่บัดนี่
หูตาคนแห่ง
อ่า
ที่พี่อยู่แถวๆนี้ก็ได้นี่เชิงๆไปนี่บ่
ผ่านเลยครับ
แถวเฮาอยู่นี่เนาะ
เพราะว่า เพราะว่าจะเห็นม่วงใหญ่ๆสะอ่อนได้เนาะ
แม่
อืม
เพราะว่าเอ้าหมอสอนแล้วได้หมักม่วงกุกน้อยๆนึงคือเป็นหมากคักแท้นี่ว่าซั่นน่ะนะ
โดย
กินแต่หมากใครเลย
อืม
เฮาสิเอาไปปลูก ประมาณจัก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 เม็ดให้ห่างกันกับกับน้ำสางนี่
ใช้ต้นไม้นะ
โอ้เพิ่นบอก
ต้น
บ่ต้อง
หน่อไม้นี่
เราว่าอันก่อไม้ไผ่แล้วนะ
เออ เอาแล้วแต่เจ้าแบบว่าพอเพียงแต่ว่าแล้วเจ้าก็ขุดห้องไปหามันก็ได้ขุดห้องน้ำไหลนั่นอืม
ให้น้ำมันไหลไปสินะติ
ส่วนมากน้ำมันสิไหลไปทางไหนของเจ้า
อ๋อ มันสิไหลไปทางผล
พุ่นบ่เจ้าเคยใกล้ๆ
อืมก็พี่ปลูกแถวกล้วยพวก
ใกล้ๆกล้วยก็ได้ไม่ยากดอก
เจ้าก็พังท่อพังเทหรือว่าเฮ็ดขุดเจะคล้าของไปหา
โดย
อืมคือว่าอยู่ในหัวอยู่นะแม่นบ่
มันยามแรงนะ
โดย
เออหัวอยู่
สิไหลไปทางผล
เออ
ยามนี่นั่น
เอาพุดคลองไปก็ได้
ปลูกกุชัยก็โอเคยามนี่พูดยามแรงพูดมันกระเด็นบัดนี้
โดย ยามแลงมันสิตาย
เอายามแลงเราจึงอันน่ะนั่นมันก็ได้เนาะ
อืม
เกี่ยวหดน้ำเอา
อืม
อืม
อ่ามาอันเนี้ยเราสิเก็บมักอันนั้นเพิ่นพี่ติ๊กเพิ่นเอามาให้ แล้วก็บับกับเบาจิต
อืม เอาบ่เป็นหยังดอกปานนี้ก่อนก็ได้อย่าว่ายากลูกได้อ้ายก็สิว่านี่นะคุยกันก่อนก็ได้
บ่ง่ายดอกบ่ง่วง
อ่าคุยกันก่อนก็ได้ยันว่ายากลูก คือผู้เป็นเมียนั่งอยู่นำได้เนาะอ่าตั้งไว้นี่ก่อนจากนั้นนักพอแล้วได้นี่
เออ
แล้วก็เพิ่นสิมีเล็กตะซอยมาให้คือว่าเฮาก็บ่ทันเห็นของเพิ่นเอามาให้
บ่ บ่ต้าบ่ต้า
ของเบาต้าเอามาให้เล็กตะซอย
โดยโดย
ของเพิ่นเอามาให้
ตอนน้องเพิ่นนี่แหละ
เออ
ก็อยู่ดีมีแห้งได้อายุมันขวัญยืนเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแห้งเฮาก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้แออยู่สิดอก โดยโดยเนาะสาธุ อ่
อืม
เบาต้าเอ้ยเออ
า
มีแต่แนวมีแต่สิ่งดีๆเห็นนะบัดนี้เนาะ
แล้วก็บ่าอืม บ่ อืมบ่ว่าแต่เบาต้าเบา
เบิดแล้วเบิดแล้วอันนี้สวนอันนี้ทุกข์นะเบิดแล้วบาดนี่
เบิดแล้ว
ความทุกข์ความยากบ่
เบิดแล้ว เบาคำก็ให้อยู่ดีมีแห้งครับ
มันก็ชุดทอน เมียมาอยู่น้ำแล้วเนาะ
เอ้ย
มันก็สิเบิดเท่านั้นแล้ว
ชื่นมาหัวใจบางข้องก็แล้วบาดนี้
ลูกเมียครอบครัวอยู่ครบก็ถือว่า อ่าครอบครัวสมบูรณ์เนาะ
อบอบอุ่นอีกครั้งนะเราบัดนี้
อ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่ก็เอาอ่าคือเฮาได้ยินนั่นแหละเนาะอ่าก็มีแต่ว่าภาวนาเนาะอ่าขอให้บุญคำนำสู่เรา
โดย
อ่า
โดย
อ่าผู้รักสุผู้ใดผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆก็ดีใจนำเนาะ
โดย
อ่าเรื่องเงินเรื่องชาติก็ได้ยินบ่แสนเว้าอยู่เนาะอ่าแล้วบิดวางเรื่องลูกเรื่องเมียนี่แหละว่า
แม่น
ได้ยินอยู่
เป็นจัง
จักกันใดสิแลเรื่องเมียจักกันใดสิคุ้มเรื่องเฮือนมันกับบ่เป็นท่าแล้วนะ
โดย
นี่แค่นี้เอาไปที่จะพูดที่ละไม้แล้วว่ะ
อืมพี่น้องเอ้ย
คือสิได้ขึ้นมาพี่เรื่อยอยู่จักบาทนี่
เพิ่นก็สิได้นอนในนี่นอนประจำในนี่แหละบ่าวแสน
เอ
บ่
คือว่าน้องบ่าวแสนเพิ่นก็ได้บอกส่วนว่าได้เฮ็ดแล้วก็สิได้นอนประจำ
า
อื
เฮาก็สิ
ม บุกตูบนอนแบบมันเดินนี่บุ
ค้นคว้าสิเฮ็ดเตียงให้เพิ่นอยู่หักยัง
บุบุ
เท่าเฮือนแล้วบ่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ทันได้มีตะปู
อืม เห็นบ่เขาบ่พรน่ะ
เบิ่งก่อน
บ่ทันได้มีเงินซื้อว่าง่ายๆเสีย
อืม
บ่นี่นี่อยู่บ่องนี่ก็ได้เนี่ยอ้ายก็คือว่าเว้าเว้าแบบเว้าเว้าความเป็นจริงเด้คำว่าคำว่านอนก็คือแถวเมืองนี่คือมีอยู่แม่นบ่บ่อนบ่อนพักน่ะอ่า
เออ เออเพิ่นเพิ่นไปสินอนแถวเมืองเลย
แม่น
ก็สิมีบ่อนนอนหักแม่นคนเจ้าเพิ่นสิบ่นอนดอกแถวนี้
ยันว่าจะหนึ่ง
เพิ่นนอนในเมือง
สัญญาณยันว่ามันมันยากในสัญญาณอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสัญญาณบ่แรง
โดย โดย
อ่าแล้วก็ฟืนไฟหั้นแหละ
ก็เพิ่น โดย
ไฟสูงไฟสากแน่และหลายกรณี
โดย
และพี่น้องเอ้ยคำว่าเมื่อใดมีอันน่ะเงินค่าเช่าห้องนำบ่แสนก็สิมานอนนำอยู่เนาะบ่ได้
โดย
เออ
อ่ามานอนเป็นหมู่กันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอได้เว้าพอได้นั่นกัน
บ่ได้เว้าหยอกแล้วเนาะ บ่ได้เว้าหยอกเราก่อนอยากให้มาเนาะเป็นหมู่อยู่บ่เจ้า
เนาะจ่ายค่าห้องให้เด้อติ
อืม
อืม
เออเท่าไรเดี๋ยวนี้จักอยู่บ่ค่าห้องทางนี้
จังหวะได้ว่าเอ้ยเราบ่เคยเข้าค่ะ ห้องพักห้องหยังนะบ่เคยไปอือ
อืม
เฮาก็
คือว่าเด้เนาะบ้านเฮาอยู่แถวนี้เนาะ
โดย
บ้านเฮาอยู่แถวนี้เฮาบ่หาผักก็ได้ยากดอก
เอาบ่จีเลยความจำข่อยเต็มเลยได้ก่อนมันนี่
ฮะ แม่นบ่
ของเจ้าก็หากำลังเลขอ่าเพิ่งจักจะบอกเลขเพิ่ง
เออแปดบ่
เมา
สิบหกโอก็เป็นหยังดอกเนาะ
อืม อืม
อ่ามีแต่อ่าเดี๋ยวสิถ้าทั้งเมียเพิ่นมาเดี๋ยวให้ทั้งบ่แสนเพิ่นมาถามไทยก่อนก็ได้
อืมอืมอืม โน่นโน่น
ยากดอกเพื่อเว้าบ่ช่างในเสียงที่ว่าแสนเพิ่นถามไทยปึ๊บแบบ
ย่างแต่งเนาะ
อ่าหาบกระบุงคนกระตามา โอ้ กินข้าวเที่ยงน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ผักแล้วเนาะ
มาแล้วเมียก็มาแล้ว
กินแล้วบ่เจ้าข้าวเที่ยงกินแล้วบ่
มานำเบาเล่าวเมียมานำเบาเล่าวแล้วก็มานำ
มานำมาเล่าบ่
อืม
เบาแสนเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้แล้วก็อยากได้บ่อนอยู่เมียก็ได้
อยู่พุ่นมันเป็นอะไรเพิ่นอยู่อยู่กับพ่อแม่พี่น้องน้องหนุ่ม
อืม
อยู่พุ่นน่ะคือว่าอยู่กับน้อง
โอ้น้อง
อยู่กับน้องน้องก็มีครอบครัวแล้ว
โอ้แนวมันเนี่ยเนาะ
ทีมสะดวกกว่าแล้วเนาะ
สิมีแม่เฒ่าพ่อเฒ่าอันบ่มี
อยู่ก็อยู่น้ำผัวอยู่กับลูก โอ้ย
อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ก็บ่คืออันน่ะอยู่น้ำครอบน้ำครัวตัวเองได้บัดนี้เพราะว่าลูกเต้าตัวเองก็มีหลายแล้วบัดนี้เนาะ
อยู่นำพ่อนำแม่ โดย
อ่าเคยมาสั่งมาสาอยู่ข้างนอกได้บัดอ่ากลับไปอันน่ะอยู่น้ำครอบครัวน้องนมครอบครัวพ่อแม่ผู้เพิ่นครอบครัวไปครอบครัวแล้วบัดต่างโลดเด้เนาะ
แม่นแม่นต่างแล้ว
โดย
อ่าต่างอยู่
เอาเอาข่อยจะได้จบคลิปกันเด้อหัวความจำข่อยเต็มแล้ว
อ๋อ
อ่าอ่าเอาเนาะ มีแต่นั้นนั่นแหละส่วนเลยก็แสดงความดีมกดีใจนํ
อ่ะอ่ะอ่ะสบายดีสบายดีโดย
อ่า มีอย่างกะสู่ชนไปน้ำกันนั่นแหละบาทนี้
เออเด็ก โดย
ให้ได้บดีแห่วิตมันวางไปบาทนี้ให้มี
สู้นะ
โดย
แต่สิ่งดีร่างไหลเข้ามาในชีวิตถึงเจ้า
โดยสาธุสาธุสาธุ
อืมอืมอืม เอาโอเคจ้ะเอาสบายดีเนาะโดยีโดยโดย
โอเคอ้าวสบายด
ก้าวหน้าได้เนาะก้าวหน้าแล้วบ่ชีวิต
อ่า ไปพี่น้องเลยเนาะจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจละลายที่เขามาเบิ่ง
อ่า ครอบครัว เป็นสิ่ง
เมียก็
มาชมแล้วก็บ่กดโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับ
ยังบ่ได้ได้แข็งแรง
บ่แข็งแรง
เป็นวินหัววินหยัง
แล้วเป็นวินคืออยากให้เราไปถอดอยู่แค่น้ำ
ไปซักยาอยู่ในบ้านนี่ไปซักยา
บ่
โดยฮักกะมื้อนี้ยังบ่ทันได้
ไผไผเป็นวิน
เมียเฮา
เพิ่นมีความเป็นห่วงอยู่เด้ก็เป็นนี่เนาะ
อืม บ่
เกิดเป็นวินมาแต่บ้าน
โอ
เป็นวิน้มาแต่บ้านแต่เฮือนหลังก็เฮาก็ซักยาให้อยู่ว่านี่
เอากระบกกับกกคอยกกบ่คอยเนาะ
บัดหาซักยาให้แล้วก็เมียก็รู้สึกเจ็บในเจ็บ
กกคอยก็ไฟ มักตัดโทรศัพท์
แล้วก็เห็นเฮาไปซักยาให้แล้วเลยให้
มันเลขเอาเอง เดี๋ยว
อ้าวคือว่าแท้
เออจะ
ฮะ
เอาอดีตเฮาเคยเจ็บแล้วเมียไปปะหั้นเด้
ไม่เป็นแผนได้
โอ
แล้วก็เฮาอธิบายให้ลูกก็เลย
้
มันมันมันบอกว่าแบบซิมการ์ดอย่าง
ให้เอง ไปซัก
เราบ่
สักอย่างที่นะ
ลาว
เราบ่เป็นคนให้
เคยเป็นอยู่ที่ มันเตือนแบบนั่นมาแบบ
รักให้
รักให้บ่
รักให้
โอ้สิว่าแบบว่าผัวกูก็เป็นห่วงอยู่สิว่าในนี้แม่นบ่
อัน
ก็ว่ารักรักให้ทางเฮาเฮ็ดบ่เห็นเห็นเฮาอยู่เฮาก็หัวเฮาก็บ่ได้ให้เพิ่นดอกเฮาก็หัวรักให้
เด้อ อา
อืม
เออทางเอ้อเขินเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ว่าแล้วก็ทางนั้นรักให้ทางนี้รักหัวเนาะ
เออ
เอ็ด
ง่ายๆคือหนังพระเอกกับนางเอก
ทางนั้นละให้ทางนี้รัก
เ
นี่นะ
เลย
เออ
ออ
แม่น
มันสิก็มันสิเข้าค่ายไปนั่นนะเบิ่งนี่
ๆโดย
แม่นแม่นแม่นอ่ะคุยคุยกันเด้อคุยกันคุยกับทางไอ้สวนเนี่ยมาคำเด้อแป๊บนึง
ก็ได้เนาะ เออ
จังไดโอ้ผู้ใหญ่โทรมา
นั่นแหละพี่น้องเนาะ
คือว่าอ่อนแหน่เนาะ
อาตะโกอะไรตะโก
เนี่ย
บอกคำตัดผ้ามากระบอกระวังผ้าใหญ่เด้
อ่า
หืม
อ ขาดมือ
ว่าไงเนาะ
ผ้าใหญ่ผาดบาดมือคือเฮามื้อนั้นผ้าให้ลูก
อืม
มาก่อเบิดเลยบ่อ้าย
มักกอหันบ่ได้บ่ได้ไปหาโขกมาได้ลูกหลานเก็บมาได้มื้อนั้นนะ
อ่า
ก็ว่ายังอยู่บ่
บ่
เนี่ยจังหวะ
ถ้ามันยังห้อยไปหาเก็บบ่เนาะเฮ้ยเนาะ
ลูกหลานเก็บเอามา
ไก่
จังหวะ
ต้ม
ไก่บ่จะไปแต่เก่า
สิบ่เหลือดอกหมูลายมาหาลายตามโคกหมูเขาปล่อยนี่
เออ
อันนี้คือยัน
บอกเรือหมูป่านะ
อืม
บ่หมูปล่อยหมูหมู่บ้าน
อัดเสียงมาให้หน่อยเด้ออัดเสียงมาพร้อมในยันว่าลืมข่อยใครคิดดีกัน
อืม ถ้ากินกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
ที่อัดเสียงมาเด้อ
กิน กินข้าวแหละกินจิหลอกับ
อืม
ตำแจว
เมียเรามาอยู่
แล้วก็ตำบักหุง
ได้กินแนวมันแซ่บๆเนาะอาหารแซ่บๆบัดนี้
อืม ห้องใต้ดิน
ลงไป
อืม
แล้วไปหาสอนกุ้งไปหาสอนปลาซิวไปแล้ว
แม่นอยู่
มันจะได้แซ่บๆนะ
ไปหาอยู่หากินตามธรรมศาสตร์บ้านนอกเฮา
อืม
เมียก็ได้
กินหยังก็ก็ได้เด้ขอเพียงแบบครอบครัวเรามันถูกต้องปรองดองกัน ถึงสิบ่เป็นอาหารหรูหราก็ตามแต่เด้อ่ากินพริกกินเกลือไปก็เออครอบครัวผัวเมียถูกต้องปรองดองกันก็มันมันเป็นอันแซ่บไปเบิด
คอยเชื่ออยู่คอยเห็นเจ้ากินข้าวกระแด้งยังกินคืนนี่
ฮะ อ่า
เอ้าเห็นอยู่เนาะ
เอาเนาะ
ที่คือเห็นอยู่
เออ เออ เอามีหักมีแต่หักเพลงกันหั้นแหละอ้ายเอ้ย
โดย
เนาะหักเพลงกัน อ่า มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยว่ากันหั้นแหละบัดนี้ก็ได้
โดย
อ่า อันนี้ถือว่ายังโชคดีที่สุดเด้
โดย
ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่ายื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของทางผู้ผัวเมียของทางอ้ายเนาะถ้าหากว่าเนาะบ่มีอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าทีมงานเพิ่นแบบนี้น่ะ
อ้าวรถรถพี่ รถพี่เนี่ย
คันว่าอยากอันน่ะเมียอยากมานี่ก็มาบ่ได้คันเจ้าสิไปเอาเราก็ไปเอาบ่ได้ได้
โดย แล้วบ่ได้
แม่น
เฮาก็เคยอธิบายเล่าอยู่ไปเอามาบ่ได้ดอกคันเบาเล่าบอกไปเอาให้
อืม เอา
อันนี้ก็ <coughs> ขออนุญาตนำมีหลายอย่างหลายแนวกับเบาเล่าเครื่องใส่เครื่องซอยครอบครัวก็จนครบหลาย
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็สิมีเมียมีลูกมาอยู่นำแล้วก็ได้งัวอีกให้ลูกได้เลี้ยงอีกตัวหนึ่งรถถีบเพิ่นก็เอาให้
อืม แม่นแม่น
อืม
แม่น
แสงไฟเพิ่นก็เอาให้ราคาก็บ่ธรรมดาราคาก็แพง
นั่นแหละ แม่น
ค่ะแสงไฟฟ้าแสงยูดีเซลบาทเฮาเอิ้นแสงยูดีเซล
โดยโดย
สองหน่วย
แม่นแม่น
ทั้งคุทั้งกระทังแล้วก็มีบ่าวแสนเพิ่นอีก
โดยโดย
คือว่าน้องชายเฮานี่แหละบ่าวแสนก็ได้เขาสิว่าจังซั่นแหละเพิ่นมาซอยเฮาเด้เฮาสิว่าจังซั่น
อ่า โดยโดยแม่นแม่น
ตัวใดผิดก็ขอโทษขออภัย
<laughs>
เฮาก็สิ
คอย
เฮาเฮาเฮาก็ได้น้ำเพิ่นได้น้ำสางกับเฮือนเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างให้แล้วก็.
เออ มีแต่หักเช้าเด้อ
เฮาสิรักษาไว้เพิ่นก็กำลังค้นคว้าเรื่องบ่อนอยู่บ่อนเพิ่นซ่านบ้านแป้นนี่แหละ
อ่า สาไว้ อืม
แต่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้มื้อใดงบก็ค่าจ้างก็สามสามสิบล้านหรือ29ล้าน ประมาณประมาณมันเฮาก็ได้ยินบ่ฮู้
บ่ อ๋อฟังไป
หรือสิรวมนำกันกับเงินค่าสร้างสามสามหมื่น
อ๋อรวมอาจจะรวมเนาะ
นะ โดยอาจสิรวม
เพื่อได้เป็นจังใดก็มีแต่บ่แสนเพิ่นก็สิแจ้งเพิ่มเติมเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเอาอ่าดีใจนำเดียวคลิปนี้สิได้จบก่อนเดี๋ยว
โดย แม่น
ฟังเบิ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวสิอันน่ะสัมภาษณ์ทั้งลูกทั้งเมียนำทั้งเที่ยงที่ผู้เป็นเมียมาเด้ออ้ายเด้อ
แล้วบัดเมียมาแหละ
โดย
โอเคเอามาอ้ายเด้อเอาสบายดีเด้อ
สบายดีกูยันลูกตกขอโทษขออภัยเด้อ
โอเคเอาเอาผมไม่พี่น้องเลย
ลูกก็ยังนอกนั่ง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 บ่
อืม ยังบ่มัน
นั่งนั่งบ่
เนาะ
จักเดือนก็จะว่าน่ะ
อืม
ปี
ไปสันพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะทางบจิตเองจะได้จบคลิปก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งพี่ติ๊กหลายๆเด้อพี่
ปีหนึ่งเดือนปีสองเดือน
สาม
เด้อเนาะหาที่ว่าให้ทางบจิตเองเป็นสะพานบุญให้
ปีหนึ่ง
คือคือนับเดือน
หาเมื่ออนาต้นหมักม่วงนี่แหละเนาะหา
เอ้าเจ้าปีสองมาเลยวะ
ปีสองปีสองเดือน
มาให้กับทาง ให้สวนเนาะ
ค่อยปีปีที่เดือนนะ
จังไดก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อเอ้ยเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเอ้ย
ค่อยสองเดือน ย่างได้ได้ก่อน
เนาะ FC นำสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่
ยังได้ยังได้แหละ
เดือนย่าง
น้องเอ้ย
มีความ.
ได้แล้ว